ตอนนี้เรามาเดินเล่นในตัวเมืองนะคะ
คนเยอะนะ
อากาศแบบว่า อากาศดีมาก
สิบสอง
ถึงแหล่งท่องเที่ยวหนึ่งที่ทุกคนจะต้องมาเช็คอินนะคะ วันนี้คนเยอะมากๆ มื้อแรกของเราเราก็เริ่มมากินข้าวที่ เลือกเป็นร้านมาเลเนาะ ร้านมาเลเมนูอาหารเขาก็จะเหมือนไทยนะคะ นี่เมนูเขาอ่ะเปิดเมนูให้ดูหน่อย
อ่ะเปิด
ไม่ใช่ตึงโป๊ะ นี่เมนูเขาก็จะแบบเหมือนไทยนะ อารมณ์แบบหากินของกินง่าย
น่ากินนะรูป
นี่เมื่อกี้วันนี้วันนี้เรามาเช้านะเขาก็เลยมีแค่เลือกสามอย่าง
หน้าตาดี
เราก็เลือกไปหมดเลย
ลองดู
เมนูเขาก็โอเค กินได้คนไทยกินได้
ก็จริงๆมันรสชาติก็คล้ายๆแหละ
เพราะว่าหน้าตาเราก็คล้ายๆกันแหละ
อืม
กับคนมาเลยนะ
อืม
คือรอดปลอดภัยมาตั้งไกล <laughs> จะติดก็ที่เนี่ยแหละ
เออ
คนเยอะมากๆ รถติดนะขอบอกเลย
แน่นๆเลยอ่ะบอกให้
วันนี้อากาศดีนะ เราขอลงเรือหน่อย เราจะไปดูแม่น้ำสองทวีป
แยงซีเกียง
คือแม่น้ำสองสายนะ มันอยู่ในสองทวีปด้วย สองทวีปคือเอเชียกับยุโรป
มันก็ไม่เรียกว่าแม่น้ำหรอกจริงๆมันก็เป็นช่องแคบทะเล
เออ เป็นทะเล เขาเรียกทะเลดำกับทะเลอีกสักอย่างหนึ่งน่ะนะ ไปหาเอาใน Google
ตามคอนเซ็ปต์
ใช่ ความรู้อยู่รอบตัวเราแค่พิมพ์ Google นะคะ นี่ อันนี้เห็นมีคนขายเยอะนะอันเนี้ย
คืออะไร
ทางม้าลายเหมือนบ้านเรานะคะ เป็นทางวัดใจ ค่ะ
คือถ้ามันไม่หยุดห้ามไปนะ
เออ ก็คือเชื่อใจไม่ได้นะคะ ดูเดี๋ยวดู โอ้
โอ้
แม่เจ้า
อันนี้ก็เกินนะ
ไปกันอย่างนี้เลยนะคะ
ฮัลโหล
อ๋อเนี่ยเนี่ย
อ่า
เออ ไทยแลนด์
อ่า ไหนครับ
นี้เขาเรียกว่าเป็นช่องแคบบอสฟอรัสครับเป็นจุดเอ่อช่องแคบที่เชื่อมระหว่างทะเลดำกับทะเลมาร์มารา ทะเลดำถ้าตรงขึ้นไปทางนู้นก็จะเป็นเอ่อออกไปรัสเซียได้ไปยูเครนอะไรพวกนั้นนะครับแต่ถ้าลงไปข้างล่างนี้ก็จะออกไปเอ่อเป็นทะเลมาเอ่อมาร์มาราแล้วก็
ตอนนี้เราอยู่ฝั่งยุโรป
ลง ลงสู่ทะเลเมดิเตอร์เรเนียน
ฝั่งที่เห็นอยู่ตรงข้ามคือฝั่ง
เป็นเส้นทางที่เขาใช้ในการเดินเรือสินค้า คือตอนเนี้ยชชช่องทางตรงเนี้ย
เขาเรียกว่า
เอ่อเรือสินค้าสามารถผ่านได้โดยที่เอ่อไม่เสียภาษี ช่องที่ตัดเข้าไปตรงนี้เขาเรียกว่าเป็นโกเอ่อ Golden Horn ครับเป็นแหลมเข้าไป
อ๋อเป็นแหลม
ใช่เป็นแหลม
เราจะไปเรือลำนี้กันนะคะ โอ้ โหคนเยอะมากเราต้องป้องกันตัวเอง ตอนนี้นะคะเรากำลังรอขึ้นเรือ คนเยอะมากเลยนะคะ เราเดินขึ้นเรือกันนะคะ
โอ้
เราต้องรีบเดินไปหาทำเล
ไม่ทันแล้วล่ะเขาแจ้งเอาหมดแล้ว
มาถึงเราก็ขึ้นชั้นสอง นี่นะคะเรามาบนดาดฟ้าเรือ เราเสียค่าขึ้นเรือคนละเท่าไหร่
สามสิบห้า
สามสิบห้า สามสิบห้าของเงินที่นี่นะคะ อิสตันบูล ตุรก
ทั้งีสี่ใบเลยเหรอ
บรรยากาศบนเรือนะคะ โอ้ ดูนก ว้าวสวยมากเลยนะบรรยากาศดีมาก
เข้าสู่ช่วงสาระมีอยู่จริงนะ
<laughs> อันนี้อะไรคะ
อันนี้เป็นช่องแคบที่เอ่อแบ่งระหว่างเอเชียกับยุโรปฝั่งขวาเป็นเอเชียฝั่งซ้ายเป็นยุโรปนะครับ เมื่อกี้เราขึ้นเรือจากตรงเอ่อมันเป็นแหลมตรงนี้เข้าไปในยุโรปเขาเรียกว่า Golden Horn ออกมาตรงนี้ปุ๊บแล้วเดี๋ยวเรือก็จะไปแวะรับคนฝั่งฝั่งเอเชีย แล้วก็จะเอ่อวิ่งขึ้นไปตรงนี้นะครับ แต่ว่าไม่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 ออกทะเลดำเนาะทะเลดำข้างบนจะเป็นมีเอ่อพวกยูเครนเอ่อโรมาเนียรัสเซียก็มีครับ
อืม
แต่ส่วนทะเลมาร์มาราก็จะวิ่งออกข้างล่างตรงนี้นะครับ
อ๋อนี่เข้าไปทะเลดำก็คือเป็นทะเลตันเหมือนกันเนาะ
ใช่ใช่เป็นทะเลดะเป็นทะเลปิดครับ ไม่มีทางออกใช่
ทะเลปิด
แล้วก็ข้างล่างนี้ก็จะมาออกเอ่อตรงทะเลเมดิเตอร์เรเนียนข้างล่างนี้
เราไปผ่านเมื่อกี้
อ๋อข้างล่าง
ใช่ครับ ประมาณนี้
เออเราอยู่ในเราอยู่ในช่องแคบนะทุกคน
ใช่ ค่อมระหว่างสองทวีปในทีเดียว
ใช่ มาตุรกีสิคะแล้วคุณจะได้มาสองทวีป
อ่ะถือว่า
ใช่ไหม Golfza
ใช่
ใช่ครับเด้
ใช่
ครับ เอ่อเป็นผู้หญิงแล้วก็โดนทำนายว่าวันหนึ่งเนี่ยลูกจะโดนเอ่องูงูฉกตาย ก็เลย
ให้มาอยู่ตรงนี้เลย
ให้อยู่กลางทะเล
ใช่ ก็เลยคิดว่าทำยังไงดีให้แบบว่าไม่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 โดนงูฉกก็เลยสร้างหอประประภาคารไว้กลางน้ำเลย
อ๋อ สรุปเจองูน้ำ
<laughs> แต่สรุปผลสุดท้ายก็คือว่าคือทุกวันเนี่ยก็จะมีเอ่อเขาเรียกว่าองครักษ์เข้าไปเสิร์ฟอาหาร แล้ววันหนึ่งเนี่ยในขณะตอนที่ไปเก็บเอ่อผลไม้อะไรเงี้ย ก็งูก็เลื้อยเข้าไปในตะกร้าแล้วไม่ทันสังเกต แล้วพอไปเสิร์ฟเนี่ยก็เสิร์ฟทั้งตะกร้าเลย สุดท้ายงูก็เลื้อยออกมาฉกตาย
อ๋อตายตามตามตำนานจริงๆ
ใช่
เขาเรียกสมัยนั้นคือเขาดูดวงแม่นมาก
<laughs>
อันนี้นะคะหอคอยที่พูดที่เล่ามาก็คือหอคอยตรงนู้นหอคอยเจ้าหญิงนะคะเดี๋ยวเราจะถ่ายชัดๆให้ดูอีกทีนึง เขาบอกว่ามันฟรีนะ ช่วยมากินหน่อยมันฟรีแล้ว <laughs> อ้าวบินสวยมากเลยเนาะ
นี่เราอยู่ในเรือ
เอ้ยโอ้ เอ้ย กายกรรมนก กายกรรมนกนะคะกายกรรมนก
เขาเตรียมมา
อันเนี้ยที่เขาบอกว่าเหมือน Golden Gate
ใช่คล้ายๆเหมือนเหมือนสะพานทรงเดียวกันเลยล่ะ
ใช่สะพานแขวน
มีตำนานนะคะสะพานนี้
แต่เขาเขาทำแขวนแบบสวยนะเพราะว่าดูเดี๋ยวมันใช้แค่เสาสองต้นสองฝั่งอ่ะรับน้ำหนักทั้งหมดเลย
ใช่ อันนี้ญี่ปุ่นญี่ปุ่นมาช่วย
Yes
อ๋อถ่ายรูปให้หน่อย
สร้าง
โอเค yeah yeah yeah
ญี่ปุ่นมาช่วยสร้างใช่ไหม
ใช่
นี่นะคะ ในแบบของเราจ้างมา
One two three โอเค one
เราต้องดูนะคะ
three
เป็นเอ่อที่ใหญ่มาก เขาเรียกว่าเป็นสุเหร่าที่ใหญ่มากๆเลยนะ
โอเค
บรรยากาศดีมากนะคะ สวยมาก นี่เขาลากอะไรมา
เป็นเรือแบบเป็นเรือเล็กเวลาเข้าฝั่ง คือเรือใหญ่เขาจอดยากเขาจะเอาเรือเล็กแบบว่ารับคนสองสามคนเงี้ยเขาไม่ต้องเอาไปเทียบท่าก็เอาเรือเล็กไปเข้าฝั่ง ง่ายกว่า
เราผ่านใต้สะพานแล้วนะคะ ว้าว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  นู่น ว้าว เขารักเธอเท่าไรฉันรักเธอมากกว่า สวยมาก สวยมากๆ แล้วคุ้มมากๆนะคะ ใครมาตุรกีแล้วไม่ได้นั่งเรือเนี่ย ถือว่าพลาดสุดๆเลย เอ้ย อันนี้นะคะ อ่ะมันคืออะไรนะคะ
พระราชวังโดนมาบาเชครับ
เป็นพระราชวังแห่งสุดท้าย
เป็นพระ ใช่พระราชวังแห่งสุดท้ายของของอาณาจักรออตโตมัน
อ๋อ นี่คือเราอยู่ในช่องแคบแล้วเนาะ
ใช่ช่องแคบครับ
เมื่อกี้เราออกมาจากแหลม
อยู่ระหว่าง ใช่อยู่ระหว่างเอ่อเขาเรียกว่าอยู่ระหว่างทวีปเอเชียกับยุโรปเส้นแบ่งเขตพอดีครับ
อืม เฮ้ย เราอยู่สองทวีปว่ะ <laughs> แล้วพูดอย่างนี้ ฝั่งนี้ก็คือนี่ทะเลละ ทะเลใหญ่แล้วเนาะ
ใช่ออกไปเป็นทะเลมาร์มารา
เราไปดูทะเลฝั่งนี้บ้างนะคะ นี่เรือที่เราเห็นคือ Golfza บอกว่าเป็นทรงแซกดอนะคะ
อ่าเห็นไหมเนี่ยที่เรือตำรวจใช้อยู่เนี่ย
อ่าแซกดอมัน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 เด่นกว่าเรือธรรมดายังไง
มันจะเป็นลู่ลู่หน่อยเห็นป่ะมันจะเป็นลู่แบบแคบๆอย่างเงี้ยเห็นป่ะแต่ว่ามันเพียวมันไปเร็วเห็นป่ะ
อันนี้คือน้ำเข้าในตัวเรือใช่ไหมถ้าจอด
อ่าก็คือข้างข้างหลังอ่ะมันจะต่ำหน่อย ไม่คือทรงแซกดอเฉยๆแต่อาจจะไม่ใช่ใช่เรือยี่ห้อแซกดอเพราะไม่ได้เขียนไว้ไม่แน่ใจว่าเรือยี่ห้ออะไร แต่ทรงนี้โอเคเลยนะมันเป็นมันเป็นมันเป็น inboard นะมันไม่ใช่
ตัดคลื่น
outboard นะ อ่ามันไว้สำหรับวิ่งทะเล แบบไว้ชิลได้เห็นป่ะแบบว่าโดดน้ำเล่นหลังเรือถ้าเป็นบ้านเราอ่ะ
นี่นะคะ น้องเขาบอกว่าตรงนี้เขาเป็นย่านคนรวยนะคะ
เช่าเรือยอชท์เหรอ เช่า
เช่าจอดหรือไง หรือว่าเช่าเช่านั่ง
หมายถึงว่าเช่าไปเล่นขี่เล่น
เช่าเช่าเช่า ใช่ขี่ในในเนี่ยครับในในช่องแคบ
อ๋อเรือยอชต์นะคะ ตรงนี้คือมุมคนรวยอยู่นะ ซา bye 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 เยอะ
มันยังไม่ไปเลยอ่ะ
อยากรู้ว่าจะมีคน bye bye กลับไหม <laughs> นี่มันประธานเหมา นี่เรือเรือลำนี้เรือ นี่เขากำลังถอยหรือยังไงวะเขาจอดเหรอ
จอดจอด
bye bye เร็วนี่ กัปตันกำลังเดินขึ้นเรือนะคะ บรรยากาศริมน้ำเหมือนเจ้าพระยาเหมือนกันนะ
อยู่นะนั่งเสียงคลื่นกระทบ แมงกะพรุนบานเลย
ดูเชือกนะคะ ปล่อยเชือกละ ปล่อยเชือกละ โอ้เชือกใหญ่มาก เดินทางต่อจ้า หันหัวเรือออกอย่างเร็วอ่ะ เร็วมากนะ เฮ้ยวิวสะพานสวยมากเลยเพื่อนๆ อันนี้คือสุเหร่าเหรอ
สวยเนาะ
สุเหร่าตรงท่าเรือเลยนะคะ bye bye เร็ว bye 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 อยากรู้ว่ามีคน bye bye กลับไหม bye bye ไม่มี มีคน bye bye กลับด้วย มีคน bye bye กลับด้วย เห็นไหมคะ มีคน bye bye ให้ Golfza กลับด้วยอ่ะ สุดยอด อ่ามีคน bye bye กลับด้วยนะ แสดงว่าเราก็เป็นคนมีคนมองเห็นนะ
<laughs>
เออ ที่นี่บรรยากาศเมืองน่าเที่ยวแล้วก็บุคคลคนในเมืองน่ารักนะคะ
โอ้โหดูคนเดแม่งเยอะทุกมุมจริงๆอ่ะนี่เราผ่านมาไม่รู้กี่มุมเมืองแล้วมันคนเยอะอะไรขนาดนี้ ทุกซอกทุกมุม ของประเทศนี้คนแน่นทุกที่เลยนะจ๊ะนี่อยากได้เรือทรงนี้ไว้ที่บ้านเรานะเท่เลย
อืม นี่เรือใหญ่มาก
ล่องแม่น้ำเจ้า
เขาเขาจอดเอาหน้าทิ่มเข้ามาเลยอ่ะ
ใช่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  เขาขึ้นทางหน้าเรือ
เฮ้ยรูปนี้สวยนะ รูปนี้สวยขออีกสักรูป
ได้ได้ได้ครับ มาเลยจ้ะ
เอาเร็ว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 
ถ่ายรูปนะคะตากล้องของเรา
บังหน่อยเออ
ชื่อน้องคริส คิดคือคิดมาก ใครจะมาเที่ยวนะคะ ก็ติดต่อน้องคิดได้แล้วก็อย่าลืมเอาน้ำพริกมาฝากน้องเขาด้วยนะ
ได้เลย <laughs> เฮ้ยน้องเขาอยากกินมาม่า
น้องคิดถึง เอ้ยน้องกินมาม่าต้มยำ
ต้มยำ
เอามาฝากน้องเขาด้วยนะคะ อุ้ยมุมนี้ยังสวยอ่ะ
เดี๋ยวในคลิปเราจะทำเอ่อไอ้ ไลน์ Official ให้ของเขานะครับ
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ
อันนี้น้องคิดนะคะ
จะรอดไหมเนี่ยวันนี้
เฮ้ยเขาข้ามแล้ว
อ่าโอ้โห นี่มันห้าแยกปากเกร็ดวะเนี่ย
นี่ชิบูย่า ยิ่งกว่าญี่ปุ่นอ่ะ
เฮ้ยเฮียนกพิราบอีกแล้วเดี๋ยวแม่งขี้ใส่ โอ้โหเต็มเลยเนี่ย
เดี๋ยวทัวร์เพียบเลยอะ
คือเด็กๆไม่พลาดอยู่แล้วต้องซื้อมาแจกอยู่ไง อืมกินกันขี้เรี่ยราดเลยนกแถวเนี้ย
อยู่น้องระวังเดินชนน้องเขา
อ๋อ
น่ารักไหมน่ารัก นี่คือตลาดอะไรคะ
โอ้โหตลาดแล้วเนี่ย
ตลาดเครื่องเทศ
ตลาดอะไรนะ
ตลาดเครื่องเทศ
ตลาดเครื่องเทศนะคะ ขายแต่เครื่องเทศเนาะ
ชื่อตลาดอะไร
ชื่อคือถ้าในภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า Spice Market ก็คือตลาดเครื่องเทศ
อ๋อ
แต่ถ้าในภาษาตุรกีเขาเรียกว่าตลาดอียิปต์
อ๋อ
เป็นอีกหนึ่งที่นะครับที่เราจะพามาเดินเที่ยวกันนะครับ ที่ทุกคนต้องมานะครับมาในอิสตันบูล แหล่งช้อปปิ้งที่คนเยอะที่สุด นะตอนนี้
ว้าว
นี่ครับของขายเพียบ
อุ้ย ตกใจ
ใช่อันนั้นมีมีหญ้าฝรั่งก็มีครับตรงนั้นนะสีสีส้มๆหญ้าฝรั่งเขาเอาไปแบบเอ่อไปใส่ผสมข้าวทำข้าวหมกทำอะไรอย่างเงี้ย
มันหอมจังเลยอ่ะ อ๋อ อืม
อบ
อันนี้ขนม Turkish delight
เอาไหม
อืม กินเลย เป็นไง เป็นไง
อร่อย อืม
อืม อืม ได้ ได้อยู่ ไม่ชิมฟรีเข้าไป
ชิ่งเลย เฮ้ยอร่อยอ่ะ
สวัสดีครับ
อ่า
ขอบคุณครับ
อ๋อ
อ่า อย่าลืมนะคะ
Bangkok Bangkok
แบงคอกแบงค อก
I love Bangkok.
อ๋อ
อ๋อ you you go
Very nice country.
อ๋อ
อ๋อ
Paradise.
อืม
นี่นะคะ มาร้านนี้ นะ
Thai food food.
Thai food อ๋อส้มตำ
ส้มตำ
แยกเป็นสองกล่องกล่องเล็กนะ
ต้มยำกุ้ง
อ่าได้
สองกล่องเล็ก
คำผมครับ
นี่นะคะ มาร้านนี้เลยนะ พูดไทยได้
ฮะ ทับทิม
นี่นะคะ เป็นขนมที่เราสามารถชิม ชิมได้
สวัสดีครับ อืม
ชิมได้เราก็สามารถซื้อ ซื้อเป็นกิโลได้เนาะ เมื่อกี้อร่อยเอาเมื่อกี้ก็ได้นะ
Blackberry, raspberry, pistachio, helva. You know?
อืม
Ha.
อันนี้ไม่เท่าไหร่โอ้
O hazelnut cream, coffee mix.
อันนี้ก็อร่อย
อืมครับ ทับทิมอร่อย
อืม
Güzel.
ขายเป็นยังไงอ่ะ เป็นกิโลเป็นขีดเป็นขีดเท่าไหร่
กิโลครับ
ขีดหนึ่งเยอะไหม
เดี๋ยวเขาให้เขาลองชั่ง
เอาอันเนี้ย
Ya büyük kutu versene bana oradan büyük.
อันนี้ไม่ได้ลอง
Büyük kutu.
นี่นะคะ เราสามารถมาเดินตลาดเครื่องเทศนะ หรือตลาดสไปซ์แล้วก็ชิม เราก็สามารถซื้อเป็นขีดได้นะ เขาขายเขาเป็นกิโลนะ อ้าวหมูเต็มปากอิ่มเนาะ อืมเป็นไง รู้สึกอร่อยไหม
อืม ได้อยู่อ่ะ อืม thank you
Tamam doyduk gidiyoruz biz.
มิก
ได้ได้ได้สั่งสั่งสั่งรวมได้ Eyvallah abicim ben
Al al al.
teşekkür ederim.
<laughs> ต้องชิมต้องชิม
เขาบอกว่าอิ่มแล้วกินกินเสร็จแล้วไปได้เลย
ได้แล้ว อร่อยหมดเลย
โอเค bye bye
เอาสี่อย่างอ่ะ โอ้
อย่างละสองอันเนี่ย
อ้าว
ไม่รู้เท่าไหร่นะ เขาขายยังไงไม่รู้
เว้ยอร่อยทุกอย่างอ่ะ
มันเป็นขนมพื้นเมืองนะ
อร่อยทุกอย่างอ่ะ
ดูดิจะบอกว่ากินชิมนี่อิ่มแล้วอะเราจะเดินทางกลับเขาบอกว่ากินให้อิ่มแล้วกลับไปเลยก็ได้
Ya raspberry, raspberry.
ราสเบอร์รี่อันนี้
โอ้
อืม โหเต็มมือแล้ว
ไม่ไหวแล้ว โอ้ย
ดูดิเต็มมือแล้วนะถ้าไม่ซื้อ
กลับบ้านได้แล้วล่ะ
ถ้าไม่ซื้อเขาจะด่าเราไหมเนี่ย
อืม
อ้าว
โอเค
Karışık
อืม
Bundan, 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 bundan.
นี่เลย
Bir de bundan, bundan.
Bal
เอาให้ครบก่อน
Şundan da oldu.
Bunlar balla bir honey. Honey mastika.
อร่อยนะ
เอ่อน้ำผึ้งรสน้ำผึ้งเอาไหมลองดูไหม
Klasik.
อันนี้รสคลาสสิก
Full pistachio.
นิดเดียวพอ
Azıcık azıcık ver abi.
ไม่ถามราคายังไม่ได้ถามจิ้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 ม
สองโล สองโลสองโลสองร้อยกรัม
ถึงขั้นแปะบัตรเครดิตกันเลยจ้า กล่องนี้ประมาณเท่าไหร่เอ่ย
สี่ร้อยเจ็ดสิบสาม
โอ้โหพันกว่า
พันกว่าบาท ถือว่า โอเคนะ โอเคไหม golfza
ก็ต้องโอเคแล้ว ซื้อไปแล้ว
นี่นะคะ เขาก็ถามเราว่าเราเอาบิลกลับได้เขาก็จะซีลให้เลย รับตังค์รับตังค์
ตกลงมันชิ้นละเท่าไหร่วะเนี่ย
เขาขายเป็นกิโลไงนี่คืออะไรอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
ออกแนวเหมือนซุปนะ
เนื้ออ๋อมันเป็นแบบเหมือนเคไอไอน่ะที่เคบับอ่ะ
ไส้แกะไส้แกะ
เนื้อแกะเหรอ
นี่นะ
โห นี่เหมือนมาเดินคลองถม
Varsa biraz var şey
รอบเมืองนะ แป๊บเดียวนะ
เออวันไหนวันไหนเราไปนั่งเล่นกันนะรอบนึง <laughs> อยากลงไหนก็ลง แล้วก็นั่งกลับอะไรอย่างเงี้ย
ก็เพิ่งนี้ไงเราก็นั่งไปตลาดที่ไกลที่สุดก่อน
อ่ะตรงนั้นมันรถนี้ไปไม่ถึง
อ๋อเหรอเอาก็เอาเท่าที่ถึงนะเราก็เดินต่อ
แล้วแท็กซี่เดินต่อว่ากันไป
ต้องต่อแท็กซี่